ก็ในส่วนของคุณอนุทินนี่จะรายละเอียดเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นเรื่องของเขากระโดง
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็เพราะว่าผู้ที่ถามกระทู้เนี่ยคือสวคนดัง
อ่า คุณอาจารย์นันทนา
นันทวโรภาสนะคะ
ค่ะ
ก็มีการตั้งประเด็น ซึ่งก็น่าสนใจตั้งแต่คำถามแล้วล่ะ เพราะว่า
อืม
เป็นการตั้งประเด็นในเชิงกล่าวหาเลย
อืม
ว่าเนี่ยที่คณะกรรมการของกรมที่ดินนะคะ มี มีมติที่ยุติเรื่องในการที่จะเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงเนี่ย
อืม
มันไม่
อืม
ไม่เป็นไปตามคำพิพากษา
อืม
ของศาลฎีกาแล้วก็ศาลปกครอง ก็ชี้ไปที่กระทรวงมหาดไทยว่าเราจะมีมาตรการยังไง
อืม อืม
ให้กรมที่ดินทำตามคำพิพากษา
อ่าฮะ
อ่าถ้าสังเกตคำถามก็จะเป็นคำถามในเชิงกล่าวหาไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็เลยตอบด้วยการตั้งต้นที่ว่าต้องเริ่มจากข้อเท็จจริงที่ไม่บิดเบือนซะก่อน
เออ อืม
นะคะ ท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยรองอนุทินเนี่ยก็คือพูดตรงๆเลยว่าที่พูดกันในสื่ออะไรต่างๆ หรือแม้แต่การตั้งกระทู้ในหลายๆครั้งเนี่ยก็เป็นการไม่ได้ตั้งต้นจากข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็บิดเบือน
อือฮึ
ที่บอกว่าศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนโฉนดที่ดินทั้ง
อืม
ห้าพัน กว่าไร่นั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ
อืม
เราก็พูดถึงข้อเท็จจริงว่า อ่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกรณีของราษฎรกับการรถไฟ
จริงๆเรื่องนี้เราเคยพูดแล้ว
เฉพาะที่ฟ้องกัน <laughs> ใช่ใช่
เราพูด เราพูดน่าจะ สองถึงสาม ครั้งแล้วที่ชี้แจงให้เห็นให้แยกกันนะประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่มีการฟ้องกันระหว่างการรถไฟกับประชาชน อันนั้นนะการรถไฟชนะ ใช่ไหมถ้าจำกันได้
ค่ะ
แล้วก็มีคำสั่งศาลออกมา
ใช่คำสั่งศาลก็คือเฉพาะคู่ความก็คือราษฎร
อ่า
มันมี สามสี่ คดีอะนะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คดีที่เกี่ยวกับ อ่า ราษฎร สามสิบห้า ราย กับราษฎรอีกรายที่เป็นแยกๆกันเนี่ย
ใช่
แต่ประเด็นการฟ้องอะประเด็นเดียวกันก็คือ
อือฮึ
ราษฎรเขาอยู่มานานแล้ว เขาก็ต้องการที่จะมีโฉนด
อืม
เขาก็ไปขอออกโฉนดกับกรมที่ดิน
กับกรมที่ดินอืม
ปรากฏว่าการรถไฟไปคัดค้านการออกโฉนดเขาก็เลยฟ้องการรถไฟ
อืม อ่า
ว่ามาค้านเขาได้ยังไง เขามีสิทธิ์
เพราะงั้นคนละประเด็น ประเด็นที่การรถไฟฟ้องประชาชนคือการรุก การรุกที่แต่ว่าการฟ้องที่ดินก็คือไปคัดค้านการจะออกโฉนดให้กับประชาชนอ่า
จริงๆค่ะ อ่า แล้วการรถไฟอ่ะก็ยังไม่เคยฟ้องประชาชนเลย แต่พอการรถไฟเนี่ยเหมือนชนะคดีที่ถูกประชาชนฟ้องมาเนี่ยนะคะ
อืม
การรถไฟก็เลยไปเหมา
อ๋อ
ว่าอ่ะ
ว่าเนี่ยเขาชนะ
ในเมื่อเขาเขาชนะไอ้ตรงเนี้ยสามสิบห้าแปลงบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วแต่คดีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าถ้างั้นก็
อืม
ห้าพัน กว่าไร่นั้นเนี่ย
ก็ต้อง
กรมที่ดินก็น่าจะเพิกถอนให้เขาเลยนะ
อ่า
ก็เลยไปร้องกับศาลปกครองให้สั่งกรมที่ดินให้เพิกถอนให้หน่อย
คือ อ่า คือจะเอา จะเอาการชนะคดีมายกประโยชน์ทั้งหมดให้กับตน
ใช่
อ่า
คราวนี้ศาลปกครองก็สั่งว่าให้ทางกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบ อันนี้คือ
อืม
คุณอนุทินก็ไล่เรียงมานะคะ อ่า พูดตั้งแต่เรื่องของศาลฎีกานะ บอกว่าศาลไม่ได้วินิจฉัยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ การอ้างว่าคำพิพากษานั้นเป็นการยืนยันกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้งหมดจึงเป็นการขยายความเกินขอบเขตของคำพิพากษา
อืม
อันนี้เหมือนพูดไปถึงสื่อทั้งหมดเลยนะเราไม่สามารถนำผลของคำพิพากษาที่ดินแปลงหนึ่งไปใช้กับที่ดินแปลงอื่นๆได้เนื่องจากการได้มาของที่ดินแต่ละแปลงมีความแตกต่างกันราษฎรซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินจึงต้องมีโอกาสในการต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองอันนี้ก็ยืนยันตรงนี้แล้วก็มีการพูดถึงในส่วนของคำสั่งศาลปกครองนะคะว่า
อืม อืม
กรมที่ดินก็ได้ทำตามก็คือให้ตั้งคณะกรรมการสอบก็สอบคราวนี้ในครั้งนี้ประเด็นที่คุณอนุทินเอามาไฮไลท์อันนึงเนี่ยคือประเด็นว่าทำไมคณะกรรมการเนี่ยเขาถึงสั่งมีมติยุติเรื่องและมติเป็นเอกฉันท์ด้วย
อืมอืม
คุณอนุทินบอกว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือประเด็นที่ว่าแผนที่ที่การรถไฟใช้กล่าวอ้างว่าที่ ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยเป็นของการรถไฟเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่แผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
อ๋อ
คือเมื่อปี สองสี่หกสี่ ก็คือร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีพระราชกฤษฎีกาเนี้ยและมันจะต้องมีแผนที่แนบท้ายที่จะบอกว่าตรงไหนบ้างที่ให้ไปจัดซื้อค่ะ
ซึ่งจริงๆต้องเอาอันนั้น
การรถไฟไม่มีตรงนี้
ซึ่งจริงๆต้องเอาอันนั้นมาอ้างอิงอ๋อ
ใช่ โบสันนิษฐานนะพี่แป๋วว่าตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนนะมันไม่ได้มีการจัดทำแผนที่แนบอันเนี้ย
อืม
ไม่มีการจัดทำขึ้น
โดยการรถไฟ
การรถไฟก็เลยยังไม่มีแผนที่เนี้ยมาจนถึงวันนี้แล้วปรากฏว่าเวลาที่เอาไปสู้คดีกับชาวบ้านเนี่ยเขาไปใช้แผนที่ที่จัดทำขึ้นเมื่อปีสองห้าสามเก้า
อ๋อ ก็คือรังวัดใหม่ในปีสามเก้า
ซึ่ง ซึ่งเป็น แผนแผนที่สังเขปที่ทำขึ้นเพื่อแก้ปัญหาที่ทำกินของราษฎรกลุ่มสมัชชาคนจน ค่ะดังนั้นมันจึงเอาไอ้แผนที่เนี้ยซึ่งจัดทำมาเฉพาะกิจสำหรับแก้ปัญหาพื้นที่ตรงเนี้ยเรื่องทำกินน่ะ
อือฮึ
จะเอาตรงเนี้ยมาอ้างว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ไม่ได้
อ๋อ
เพราะถ้าจะอ้างในเมื่อคุณอ้างพระราชกฤษฎีกาแผนที่ที่จะต้องใช้ก็ต้องเป็นแผนที่แนบพระราชกฤษฎีกา
อืม อืม
แล้วโอเคอันนี้คือข้อเท็จจริงที่หนึ่งต่อมากรมที่ดินเขาก็ยังทำต่อไปอีกนะคะคุณอนุทินก็ไล่เรียงบอกว่านอกจากเรื่องแผนที่นี้แล้วเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนก็ยังไปหาเหตุผลด้านเทคนิคมาประกอบอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินการถ่ายทอดแนวเขตที่ดินนะคะก็คือใช้เทคนิคนะใช้วิธีการอ่านแปลภาพถ่าย
อืม อืม
ทางอากาศนะไล่มานะคะตรวจสอบทางรถไฟไล่มาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเจ็ดจนถึงปีสองห้าห้าเจ็ดก็ปรากฏว่าทางรถไฟเนี่ยระยะทางของทางรถไฟเนี่ยก็ไม่ตรงกับที่ทางการรถไฟเขากล่าวอ้างอีกคือมันมีข้อเท็จจริงที่ไปตรวจสอบพื้นที่จริงแล้วเนี่ยไม่ตรง
อืม อืม อืม
กับสิ่งที่การรถไฟพูดหลายอย่างนะคะ แล้วก็ยังมีการลงไปสำรวจเส้นทางรถไฟในพื้นที่จริงด้วยการรังวัดค่าพิกัดด้วยเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบจน
อืม
ก็ซึ่งสามารถยืนยันตำแหน่งทางรถไฟได้นะคะ ก็ปรากฏว่าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนจากคำกล่าวอ้างเยอะมาก
อืมอืม
เลยทำให้ทางคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย เขาก็บอกว่าในเมื่อมัน
อืม
อ่า มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันไม่ตรงกันขนาดนี้ จะไปอยู่ๆไปเพิกถอนที่ดินของชาวบ้านเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวไอ้คำสั่งทำแบบนั้นมันจะไปเป็นคำสั่งที่มิชอบในทางปกครองนะคะกรรมการก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่า
อืม
ยังไม่สามารถที่จะไปเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน
อืม
เพราะว่าประชาชนเหล่านั้นที่อยู่เนี่ย กรรมสิทธิ์ที่ได้มาก็ได้มาตามกฎหมายด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยบอกว่ายุติไว้ก่อน จนกว่าจะมีพยานหลักฐานที่สามารถใช้พิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติได้ รวมถึงเอกสารหลักฐานทางกฎหมายที่สามารถพิสูจน์กรรมสิทธิ์ที่ดินของการรถไฟด้วย
นั่นหมายความว่าการรถไฟจะต้องมีแผนที่นั่นน่ะเพราะว่า
ใช่
ในเมื่อยื่นต่อกฤษฎีกา ใช่ไหมคะ
ในเมื่อ
ก็ต้องมี
ในเมื่อมันมันอ้างอิงไปถึงไอ้กฎหมายนั้นน่ะเมื่อร้อยกว่าปีก่อนน่ะ
ใช่ใช่
กฎหมายมันจะต้องมีแผนที่แนบ
อ่า
ค่ะก็สรุปว่าบอกว่าสุดท้ายถ้าไม่มีเขาคงต้องมาทำกันใหม่โดยเหมือนตั้งต้น จากทั้งหมดใหม่หมดเลย
อ่า รังวัดรถกันใหม่อ่ะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้ไอ้ที่แบบว่าทางกรมที่ดินเขาลงพื้นที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับที่ทางรถไฟอ้างอ่านี่เขาก็ว่าอย่างนี้ก็เลยอ่าแต่ในส่วนของท่านอนุทินเนี่ยก็คือยืนยันว่า
อ่า อืมอืม
ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่
อืม
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องทำไปตามหลักการแล้วก็กฎหมาย
อ่าฮะ
นะคะเราก็ทิ้งท้ายซึ่งเป็นประเด็นสำคัญนะบอกว่า ผมอยากให้ทุกฝ่ายพิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยใจที่เป็นธรรมครับ คำแถลงของกรมที่ดินที่ผ่านมาอาจจะยาวหน่อยแต่นั่นก็เป็นเพราะเรื่องนี้มีข้อมูลข้อกฎหมายและข้อข้อเท็จจริงทางเทคนิคมากมาย ไม่อยากให้ใครตั้งธงใดๆเพียงเพราะบริบทของเรื่องนี้มีความเกี่ยวโยงกับบุคคลทางการเมือง
อืม
เพราะในความเป็นจริงประชาชนที่ครอบครองที่ดินมานานหลายสิบปีนั้นมีจำนวนมากมายและพวกเขาไม่ควรได้รับผลกระทบทางการเมืองไปด้วยก็เลยยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยก็เลยต้องดำเนินการตามกฎหมายให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
อืม
และถ้าจะมีการเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงใดก็ต้องเกิดเพราะมีข้อเท็จจริงเพียงพอให้กระทำได้ตามกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่เพราะกระแสกดดันทางการเมือง
อือฮึอือฮึ
ที่ต้องตอบขนาดนี้คงเป็นเพราะว่าตอนที่อาจารย์นันทนาตั้งกระทู้อะ ประโยคแรกเนี่ยแทงมาเลยนะบอกว่าโหที่ท่านให้เกียรติมาตอบด้วยตัวเองเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดหรือเปล่า
อ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กัน คือก็
เออ
หนึ่งตั้งแง่ในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของท่านมทหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกเรื่องที่ตั้งแง่ก็คือเรื่องของการแต่งตั้งตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการ
ค่ะ
แล้วก็มีการไปอ้างอิงตัวบุคคลชื่อสอเสืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า ในส่วนเนี้ยคุณอนุทินก็ยืนยันว่ากฎหมายที่ดินมันระบุอยู่แล้วว่าถ้าถ้าเรื่องเกิดที่ไหนใครบ้างที่ต้องเป็นกรรมการ
อืม อ่า นั่นแหละ
ค่ะแต่คู่นี้เขาก็แบบมีการลุกขึ้นมาโต้กันอยู่สองสามรอบอยู่เหมือนกันเพราะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ภายหลังจากมทหนึ่งไล่เรียงข้อเท็จจริงเหล่านี้มาเนี่ยอาจารย์นันทนาก็ลุกขึ้นแล้วก็ยังย้ำประเด็นเดิมว่า
อืม
ว่าเอ่อ มันจะมีอะไรใหญ่กว่าคำพิพากษาหรือเปล่า
อืม
มันเหมือนกับว่าไม่ได้ฟังคำชี้แจงเลยอะเราก็ย้ำประเด็นเดิมว่าต้องทำตามคำพิพากษา
อืมอืม คือ คืออาจารย์นันทนามีธงอย่างเดียว ว่าคำพิพากษาศาล
เออ
ซึ่งจริงๆศาลปกครองเองเนี่ย เขาก็ออกมาพูดใช่ไหม ใช่ไหม ที่
คืออ๋อศาลปกครองในในคำพิพากษา
ที่ท่าน ที่ท่านบอกว่า อ่า บอกว่าในส่วนศาลปกครองเนี่ย ในเรื่อง ในเรื่องของข้อเท็จจริงเนี่ย ศาลเองยืนยันว่าไม่ได้มีคำสั่งให้กรมที่ดินเพิกถอนอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อกี้
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ศาลเนี่ยสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา อ่ะ เราก็บอกไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้ตั้งกระทู้ ท่านอนุทินก็บอก
อ๋อ ก็ตรงนี้ตรงนี้ที่พี่อาแป๋วอ่านเนี่ยสำคัญที่เขาบอกว่าถ้าอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยตั้งกรรมการสอบแล้วพิจารณาข้อเท็จจริงได้เป็นเช่นใดย่อมเป็นอำนาจของอธิบดีกรมที่ดิน
อ่า อธิบดี ใช่
ที่จะดำเนินการมีคำสั่งตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามที่เห็นควรซึ่งศาล
ซึ่งศาลก้าวล่วงไม่ได้ด้วย
ใช่อันนี้ศาลยืนยันไว้เอง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยต้องย้ำให้อาจารย์มัณฑนาเห็นเลย ใช่ไหมคะ ว่าเพราะงั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ มันไม่ได้ completely ที่ศาลแล้วไง
คือมันดันไปมีวาทกรรมแบบนี้ไงวาทกรรมว่าโอ้ศาลฎีกาพิพากษาแล้วศาลปกครองพิพากษาแล้ว
ความหมายนี้ อืม อือฮึ ใช่ ใช
กรมที่ดินไม่ปฏิบัติตามอันนี้คือวาทกรรมที่
่
work มากๆเพราะแม้กระทั่งมีการแถลงจากกรมที่ดินหรือแม้กระทั่งเมื่อเช้าวันนี้ที่ที่คุณอนุทินไล่เรียงมาว่าคำพิพากษาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
อือฮึ อืม
และคำพิพากษาบอกว่าอะไร
ใช่
อาจารย์นันทนาก็ยังสามารถลุกขึ้นยืนแล้วพูดประโยคเดิมได้ว่า
อ้างศาลเหมือนเดิม
ศาลพิพากษาแล้ว ดังนั้นคุณอนุทินก็เลยลุกขึ้นตอบอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ไปฟังคำตอบที่เป็นการแบบว่าลุกขึ้นโต้กันนิดนึงค่ะ
อ่าฮะ
มันคนละตอน คำพิพากษาศาลฎีกาถ้าสรุปง่ายๆรายละเอียดถ้าท่านต้องการผมมีนะครับแต่ว่าสรุปง่ายๆคือเรื่องของคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นเรื่องของราษฎรกับการรถไฟราษฎรอยู่มานาน เลยคิดว่าเป็นของตัวเองก็จะไปขอออกที่ดินออกที่ดินปุ๊บการรถไฟบอกไม่ของคุณออกไม่ได้ คำพิพากษาศาลฎีกายืนว่าถูกต้องออกออกโฉนดที่ดินนี้ไม่ได้เพราะที่ดินเป็นของการรถไฟมันก็จบตรงนั้นไปนะครับ การรถไฟก็มาฟ้องกรมที่ดินในเรื่องของ ที่ศาลปกครอง นะครับเพื่อ ให้ไปรังวัดหรือเพื่อจะให้เพิกถอนอะไรก็แล้วแต่แต่คำพิพากษาศาลปกครองก็ออกมาบอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตราหกสิบเอ็ดไอ้ตรงนี้นะครับที่กรมที่ดินก็ปฏิบัติตามทุกอย่างไอ้ตรง ตรงศาลฎีกากรมที่ดินก็ไม่ออก โฉนด ระงับการออกโฉนดไม่รับพิจารณาใดๆทั้งสิ้นก็ปฏิบัติตาม คำพิพากษาของศาลฎีกาตรงนั้นศาลสถิตยุติธรรมนะครับมาตรงศาลปกครองศาลปกครองก็บอกว่าให้ออกมาตราหกสิบเอ็ดกรรมการสอบสวนเนี่ยกรมที่ดินก็ทำตามเป็นขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างนะครับจากนี้ไปก็ยังมีขั้นตอนต่อไปที่ผมกราบเรียนมาเมื่อสักครู่ว่า ก็ไปใช้สิทธิ์กัน นะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องฟ้องรายหลังคาเรือนก็ฟ้องรายหลังคาเรือนครับและกระทรวงที่ดินกรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแต่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินของพี่น้องประชาชนอย่าอย่าไปเอาครอบครัวเดียวไม่ต้องไปห่วงครับตรงนั้นสองร้อยไร่ ใน ห้าพัน ไร่นะครับแต่ว่า พี่น้องประชาชนอีกเป็นพันหลังคาเรือนที่อาศัยอยู่ในนั้นถ้าผิด เราก็เพิกถอน แต่ถ้าเขายังมีข้อต่อสู้เราก็ต้องให้เขาต่อสู้เพราะเขาวิถีชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนชี้แจงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
คือคือเอาเราฟังเรายังเข้าใจเลยนะ
เพราะเราฟังหลายรอบแล้วป่ะ
เออ แต่ก็งงที่
<laughs> เราฟังจากกรมที่ดินด้วย
แต่มีความงงนิดนึงว่าทำไมอาจารย์รัตนาแกแกเออแกไม่ได้ฟังจริงเนาะ
อาจจะอย่างนั้นหรือไม่งั้นก็คือพอพอฟังแล้วไม่รู้จะยังไงแล้วไง
เออ หรือไม่ก็คือระหว่างใช่ระหว่างที่ท่านอนุทินอธิบายไปก็อาจจะกำลังแบบ ติดต่อประสานหรือคุยไลน์กับใครบางคนในเรื่องจะเอาข้อมูลอะไรมาแย้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยไม่ได้ฟังที่พูด
เออไม่ทราบเหมือนกัน
เออก็เป็นได้หลายอย่างเหมือนกัน
แต่ก็ทางคุณอนุทินก็มีการย้ำนะคะว่าก็คือทุกฝ่ายก็ยังมีช่องทางที่จะ
อืม
ไปใช้กระบวนการในศาลเนี่ยพิสูจน์กันรายแปลง
ใช่
อีกทีก็ก็อย่างที่ว่าแหละคนมันแบบเกือบพันนะ
อืม
ที่ได้รับผลกระทบ
คืออยู่ๆจะมาสรุปอะไรแบบอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ คนหลายฝ่ายไง
ค่ะ
นะเกิดขึ้นทั้งกับกรมที่ดินการรถไฟรวมไปถึงประชาชน
อืมอืม
ที่เขาต้อง ใช้ชีวิตเขาทั้งชีวิตน่ะอยู่บนผืนแผ่นดินตรงนั้นน่ะ
ถ้าเรามองข้ามช็อตเลยนะว่าสมมุติว่ามีการไปฟ้องร้องรายแปลงนะ
อืม อืม
คราวนี้ผลของคดีอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะเพราะว่าคดีที่ฟ้องกันที่ผ่านมาแล้วอะค่ะกรมที่ดินไม่ได้เข้าไปเป็นพยานในคดี
อืมอืม
อันนั้นคือชาวบ้านแบบฟ้องอการรถไฟใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอการรถไฟเขาเอาแผนที่เขามาอ้างในศาลน่ะศาลก็เชื่อเลยนึกออกป่ะคะ
อืม
อ่าแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีชาวบ้านรายใดเนี่ยจะมีคดีกับการรถไฟ แล้ว
กรมที่ดิน
เรียกกรมที่ดินมาเป็นพยานขอให้ศาลเรียกกรมที่ดินมาเป็นพยานคราวนี้คดีมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะกรมที่ดินจะมายันว่าแผนที่เนี่ย
ไปเป็นพยานว่าอ้าวเออ ซึ่งกรมที่ดินก็อาจจะบอกไงอ่าบอกว่าแผนที่คุณมีไหม
มันอ้างอิงได้หรือไม่ตามหลักการของกฎหมายที่ดิน
ใช่ ใช่ อันนี้อาจจะพลิกเลยนะ
ค่ะ
มันอาจจะพลิกกว่าจากคำพิพากษาเดิมเลยอ่ะ
ค่ะโบโบคิดว่า โบคิดว่าประเด็นนี้แหละค่ะพี่จะแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้การรถไฟยังไม่เริ่มฟ้องร้องรายแปลงใดๆเลย
อืม อืมก็ต้องกลับไปตั้งหลักก่อนไง
ใช่
ใช่ไหม
ก็เลยมาใช้วิธีที่กรมที่ดินเอาเพราะถ้ากรมที่ดินเพิกถอนให้หมดเนี่ยการรถไฟก็สบายก็คือไม่ต้องฟ้องรายแปลงแต่ความเสี่ยงจะไปอยู่กับกรมที่ดินเองเพราะว่าถ้าไปเพิกถอนโดยมิชอบก็จะกลายเป็นจำเลยซะเองแล้ว
อือฮึ อืม ใช่ใช่ อืมใช่
ค่ะ